8 Y60 Y61 Suzuki
ซูซูกิก็มีเหรอ
Iridium นี่ครับ
จะใหญ่
นี่ใหญ่
เข้าใจแล้ว
มีราคาโปรโมชั่นให้ครับ
ยังมีใช่ไหมพี่
ยังมี
จากนักกบนะ
อ้าวโอเคเอาว่ามา
จากระบบ
ต้องโทรมาจากนักกบเท่านั้นนะ
อ่า อ่า
ตัวนี้ไทเกอร์
โอ้นี่ของอะไรพี่ ของไทเกอร์ก็มีเหรอ
ครับผม
โอ้โหเข้าท่าเพื่อนกระแทก VX
ยางกันกระแทก
เอ้าอันนี้ก็ยังมีเลย
นี่ครับ
ตัวนี้หายากนะพี่
VX
นี่ก็มีไทเกอร์ก็มี
มี
ตายไปเลยไม่ต้องกลัวมีอะไรแล้วนะ
อันนี้แกน Y61
61
ทุกรุ่นครับพี่
รถตลาดก็มีใช่ไหม
รถคอกรถอะไร L มีหมดทุกรุ่นครับ
ไอ้ที่จะหาเฟืองทงเมืองทศมันมาที่นี่ได้เลยนำเข้ามาเป็นเอาใจพวกคาร์นิสสันโดยตรงนะเนี่ย
มาที่นี่ได้เลย ใช่ครับ
นะครับ สั่งผลิตเพราะว่าอย่าลืมเพื่อนสิ่งที่หายากที่นี่เขามีหมดนะครับ
พวกเพาวีโก้รีโวนี่สนามแข่งนะพี่ แข่งติดลบนะนี่เขาไปสั่งไปใช้ในสนามแข่ง
มีเหมือนกัน อ๋อ สั่งผลิตนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่า
แกนตรงนี้จะโตกว่า
โอ้ใหญ่มากเลยอะ
ธรรมดาจะเล็กกว่า
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับพี่กบกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่กบพามาเที่ยวนะครับ พามาดู ร้านอะไรดังนะครับอีกหนึ่งร้านซึ่งวงการออฟโรดนะครับก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นร้านอะไรที่ไม่ได้ขายเฉพาะออฟโรดนะครับ มีทั้งรถบ้านรถตลาดทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นนักแข่งด้วยนะครับก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับสำหรับ สันติอะไหล่ยนต์นะครับพี่ไอซ์นะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พี่กบจะพาเพื่อนๆไปดูว่านะครับว่าในคลังสินค้าของเขานะครับมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือรถตลาดนี้นะครับหรือรถออฟโรดนะครับ สามารถที่จะ เลือกซื้อที่นี่ได้แล้วก็สั่งได้นะครับเขามีบริการส่งนะครับทั่วไทยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ไอซ์กันนะครับสำหรับสันติอะไหล่ยนต์ ไปครับ เราไปชมคลังสินค้าออฟโรดกันนะครับสันติอะไหล่ยนต์ชื่อนี้คุณมั่นใจนะครับเพชรเกษม77เนาะ นะครับ ก็มาเจอกับพี่ไอซ์นะครับนี่นั่งอยู่นี่เลยสวัสดีพี่ไอซ์
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่กบ
<laughs> สวัสดีครับช่วงนี้ได้ข่าวว่าห่างหายจาก การแข่งรถไปสักพักหนึ่ง
ใช่ครับผม
ทำไมพี่มันตอมใจแล้วว่าไง <laughs> 10 เซียนต้องเจอนะ
ครับพี่
เจอไหม
เจอเดินเดินเล่นอยู่แถวนั้นครับ
แต่ว่าแต้มไปลงไหม10 เซียนไปลงไหม
ไม่วิ่งครับปีนี้
ปีนี้ไม่วิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่ารถก็ยังไม่เสร็จด้วย
ยังไม่เสร็จ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่ไอซ์ พาเพื่อนๆมาชมคลังสินค้าหน่อยนะครับสำหรับ แหล่งอะไรออฟโรดมีครบทุกอย่างจริงไหมพี่
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก่อนดีกว่าผมอยากดูอุปกรณ์ใหม่ๆพี่ที่ได้ข่าวว่านำเข้ามาเพียบเลย
ได้ครับ
นะครับเอาเราจะไปดูตระกูลพวกรถแข่งกันแล้วกันเนาะ
ได้
เป็นพวกคานพวกเพลาได้ข่าวว่าตรงนี้เพลามีรับประกันด้วยพี่จริงไหม
ครับผมมี80รับประกันให้
ขอลงมาดูสักชิ้นพี่
นะครับนี่
นี่
78
78โอ้78ก็มีเหรอ
นี่ครับ
อ๋อ78ก็มีแล้วพวก106 106ก็มี
106 78 Y60 Y61 ซูซูกิ
ซูซูกิก็มีเหรอ
คาริเบียนมีครับ
ก็คือง่ายๆรถออฟโรดมีเกือบทุกรุ่นนะพี่ผมดูแล้วได้ข่าวว่าไอ้พวก
ใช่ครับ
ไทเกอร์ก็มีใช่ไหมพี่
มีครับไทเกอร์มี
เพื่อนๆดู
วีโก้ วีโก้รีโวนี่แกน
อ๋อนี่เป็นแกนสำหรับใครที่จะเอาแกนอย่างเดียวก็ได้
ซูซูกิ ใช่ครับ
เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวพี่ไอถือแป๊บนึงผมปรับกล้องให้กว้างหน่อย นะครับ กรณีถ้าผมจะเอาแค่แกนอย่างเดียวสามารถ
แยกขายได้ครับผม
จัดได้เลย แล้วก็มี ไอชุดพวกนี้มีทุกรุ่นเลยพี่สำหรับรถเนาะ
ใช่ครับมีทุกรุ่นเลย
แล้วก็ อะไร service อะพี่
service มีชุดซ่อม
ชุดซ่อม
กะโหลก ชุดซ่อมกะโหลก VX
ก็มีเกือบทุกรุ่นเหมือนกัน
มี78 106ครับ มีทุกอย่างเลยพี่ลูกปืนจีลูกปืนล้อซีลดุมล้อมีหมดครับ
ลูกปืน เพื่อนๆนะครับใครที่หาอะไรไม่ได้ก็ ที่นี่จบรีบงรีโวก็มีนะพี่
มีครับ
พระเบรก
ผ้าเบรกมี
อันนี้อะไรครับ คือง่ายๆพี่ไอ้นำเข้าเองว่าเถอะ
ใช่ครับผม
นะครับ
ตัวนี้ไทเกอร์
โหนี่ของอะไรพี่ ของไทเกอร์ก็มีเหรอ
ไทเกอร์ครับผม
โอ้โหเข้าท่าเพื่อนๆนะครับนี่ขาสายไทเกอร์ยัดได้เลยอะไรมีแล้วไม่ต้องไปเสียเวลารอนะพี่เนาะ
test เรียบร้อยครับก่อนเอามาขาย ไม่ผ่านเราไม่ขายครับพี่
นี่นะครับ นี่ของไทเกอร์นะเพื่อนๆไอ้ที่หายากต้องรอบางทีเจียงกงกว่าจะหาได้
ไทเกอร์ ใช่ครับ
มาซื้อของใหม่เลยดีกว่าเพื่อนแน่นปึกแล้วสบายใจด้วย
แน่นปัก ใช้ยาว
นะครับ สันติอะไหล่ยนต์ ดีไม่ต้องเอาของมาลุ้นด้วยนะพี่เนาะจบ
ใช่ครับจบ
แล้วก็อย่างคานเนี่ยการันตีโดยสนามแข่งอยู่แล้วนักแข่งทุกคนใช้หมด
ใช่ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าสนามแข่งแต่ละแข่งต้องตุนไปอ่ะ
ใช่พี่
<laughs> แล้วก็ลูกปืนใช่ไหมไอ้ผ้าเบรก
ลูกปืนผ้าเบรกมีครับผ้าเบรก
ลูกปืนก็มีทุกรุ่นเหมือนกัน
นี่ครับ โตต้า
สุดยอดและที่ได้ข่าวหายาก6061ก็มี
มีครับ
นะเพื่อนๆก็เป็นไงพี่
แต่ตอนนี้หัว78 106 Y60 เนี่ยผมกำลังผลิตใหม่ พอรถเก่ามัน ใส่ในรถแข่งมันทนไม่ไหว
อ๋อ
แต่ตอนนี้กำลังพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อัปเกรดใช่ไหมพี่
อัปเกรดขึ้นมา
อย่างไอตัว VX เนี่ยจบแล้วเนาะ
VX จบ
สุดยอดนะครับเพื่อนๆ
แต่ถ้าเที่ยวป่าธรรมดาเอาอยู่ครับ
ชิวเอาอยู่เลย คือง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปจ่ายแพงอ่ะเนี่ยพวกนี้จบครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากอย่างพวก VX คู่เท่าไหร่พี่
VX
หัวต่อหัวเนี่ย สมมุติว่าเอาหน้าด้านหน้าพี่ซ้ายขวา
VX VX ขายอยู่15,000ครับ
โอ้ยก็ราคาโอเคนะ
ถ้าแกนเล็กนะถ้าแกนใหญ่อยู่ประมาณ18,000พวกรถแข่งเราใช้กัน
ก็โอเค โอเคครับถือว่าหนึ่งเราได้ของใหม่ด้วยแล้วของที่มีการันตีด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่แอบเห็นเฟืองไปดูเฟืองป่ะ
นะฮะ
ครับ ดูครับเพื่อนๆนี่ VX
บูทอาร์มอะไรมีหมดพี่
นี่ 106เนี่ย
บูทอาร์ม
ใคร เอาง่ายๆใครที่คิดว่ามันจะหายากตอนนี้มันมีหมดแล้วนะของ78 VX
78 VX ครับผม
นะครับมีหมดเพื่อนๆมีไอสั่งเข้าหมด เสื้อเพาเสื้อเฟืองก็มีนะ
มีครับกระดกเสื้อเฟืองกระดก
เนี่ยหายากเนี่ยมีนะ
ของใหม่ ฮะ
เต้าสปริง
ครับ
ไอ กันกระแทก VX
ยางกันกระแทกมี
เอ้าอันนี้ก็ยังมีเลย
นี่ครับ
ไอตัวนี้หายากนะพี่เพราะส่วนใหญ่คนก็จะไปใช้แต่ของเดิมมัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มีของใหม่แล้ว
ของใหม่มี ทุกตัวมีครบครับพี่กะโหลกคาลิปเปอร์
ลูกมาก
ลูกหมากมี standard
เอาง่ายๆใครที่จะหาแบบบางคนก็ต้องไปหาตามร้านอะไรไงพี่บางทีไม่มีนะต้องเทียบเอาของโตต้า
ฮะ
แต่มาที่นี่มีตรงรุ่นครบทุกอย่าง
ครับ
เพื่อนๆนะครับจะเอาอะไรเดี๋ยวไปดูเฟืองดีกว่าเมื่อกี้พี่เห็นเฟืองแอบเห็นเฟือง เดี๋ยวนี่อะไรพี่
จานเบรกพี่
ของอะไรครับ
มีไทเกอร์ VX
เวียก็มีไทเกอร์ก็มี
มี ครับ
ยอด
ครบ Y60 มี
นี่ผมเห็นนี่ Y60
ใช่ครับ
พี่ไอสั่งมาเยอะขนาดนี้เลย
แกนใช่ครับ
นี่เพื่อนๆนะครับ ยัดให้ตายไปเลยไม่ต้องกลัวมีอะไรแล้วนะ
อันนี้แกน Y61
61มันใช้กันได้ไหมพี่61 60
ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่เท่ากัน
อ๋อผมคิดว่ามันตัวเดียวกัน ข้างล่างอะไรพี่
ข้างล่างพวก BJ 40 ซามูไร
สุดยอดนะครับครบเรื่องออฟโรดจริงๆนี่ไปดูเฟืองกันดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลังเฟืองเนาะนะครับใครต้องการ เขาเรียกของแบบไม่ใช่ของใหม่นะ
ครับ
ดูครับไปพาเข้าไปดู เยอะจริงๆ นี่ก็มีทุกรุ่นใช่ไหมพี่
ทุกรุ่นครับพี่
รถตลาดก็มีใช่ไหม
รถคอกรถอะไร L มีหมดทุกรุ่นครับ
ไอ้ที่จะหาเฟืองทงเมืองทศมันมาที่นี่ได้เลย
มาที่นี่ได้เลย
เพื่อนๆนะครับมีเป็นคลังแสงใช้คำว่าคลังแสงนะ ไม่ต้องไปหาไกลครับ ได้ข่าวว่าส่งนะพี่
ส่งครับ
ลูกค้ามาต้องการก็ส่ง ได้แล้วก็มี
โทรมา add ไลน์กันส่งที่อยู่มาจะส่งให้
นะครับ
ครับผม
มีจะ
ทั่วประเทศ
เอาเก่าก็ได้จะเอาใหม่ก็ได้
เจ้าใหม่ก็ได้ครับผม
แล้วแต่ลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ
ทางเลือกที่ดีแล้วนั่นใครครับ อ้าวน้องมาซื้ออะไรเหรอ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อคาน VX เหรอ
มึงบ้าหรือเปล่า กวนตีนขมับแม่ง
ได้เดี๋ยวให้พี่ไอ้จัด <laughs> นี่ครับจะเป็น เพลาเปล่าก็มีนะครับรถตลาดทั่วไปนะเพื่อนๆนะครับ เพลาท้ายเป็นทุ่นอะไรพวกนี้ เกียร์ทางด้านนู้น เกียร์โฟมีทุกรุ่นไหมพี่
มีทุกรุ่นครับจัดให้ได้ครับ
ได้ ก็คือง่ายๆถ้าเราไม่มีของเราสั่งให้ได้
สั่งได้
แล้วก็มีบริการการส่งเดี๋ยวพี่กบซูมให้ดูนะครับมันเข้าไปยากเกียร์อยู่ข้างในนะครับ
ใช่
เห็นไหมครับ
สินค้ามีรับประกันทุกชิ้น
แล้วก็อะไรใหม่ก็มีประกันใช่ไหมพี่
มีประกัน
อันนั้นเครื่องอะไรครับเป็นแถวเลยพี่
พวกฮอนด้าครับไอ้นี่ตัวนี้
แจ๊สป่ะ
HRV
อ๋อ
HRV เครื่อง
เดี๋ยวต้องบอกกับเพื่อนๆว่าพี่ไอซ์เขาไม่ได้ขายออฟโรดอย่างเดียวนะแต่ถ้าออฟโรดต้องจบที่เขาจริงๆนะครับสำหรับอะไรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะแต่พี่ไอซ์เขาก็มีรถตลาดด้วยนะครับคือรถใช้งานทั่วไปเนาะบ้านๆเนี่ย
ครับ
เครื่อง
จะ 08 City
Honda แจ๊สเจิด เต็มเลย ปีกนกโชคนะครับแพหน้า
ใช่ช่วงล่างมีหมดครับ
คือขาดอะไรรถอย่ามองว่าสงสัยมีแต่อะไรรถคือรถบ้านก็มี อะไรรถก็มีว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคนนี้แนะนำหน่อยคุณพาพี่ดูอะไรครับจะให้พี่ดูอะไร
ครับผม อ๋อมาดูอะไรหน่อยครับผม
อ๋อเอาดูอะไรเหรอจะคุณหยิบได้เลยเอาตะกร้ามาดิ
ใช่ครับช็อปเลยครับ
เค ยเดินห้างไหมเอาตะกร้าหิ้ว
ครับ
<laughs> เนี่ยถึงบอกไงเพื่อนๆพี่กบถึงบอกว่ามาที่เนี่ยอะไรพี่เพื่อนๆรอไม่ถึงนาทีอ่ะเดี๋ยวเขาวิ่งถึงกันแล้วเพราะมันสามารถมาหยิบยืมมากันได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือว่าจะเป็นรถบ้านเนี่ยมันมีเลยนะครับ
ความว่องไว
ความว่องไวใช่นะครับแล้วก็อย่าง
สะดวกสบายครับ
ไอของที่หายากพวกซาอุดีเนี่ย เขาอุตส่าห์นำเข้ามาเป็นเอาใจพวกคานิสสันโดยตรงนะเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
สั่งผลิตสั่งผลิตนะ
สั่งผลิตเพราะว่าอย่าลืมว่าเพื่อนๆเล่นออฟโรดรู้อยู่แล้วว่าคานิสสันน่ะ มันค่อนข้างหาอะไหล่ยากนะครับ
ยาก
คืออะไหล่ใหม่มันหายากมากแต่มันต้องเป็นมือสองเดียว
ใช่
บางทีเราก็ต้องรอเนาะ
รอต้องทำใจด้วย
แต่ ทำใจด้วยแต่
แต่บางที
สวยไม่สวย
มีแล้วก็มันแตกง่ายพังง่ายอะไร
อ่า
เรา
ของใช้แล้วอะครับของเก่าของใหม่
เราเป็นคนเล่นนะพี่
ใช่ใช่เราจะรู้
เราต้อง เราจะรู้ว่าให้มันแบบต้องทนนะ
อันเนี้ยอย่างเพื่อนๆเนี่ยนักแข่งเนี่ยเขาจะรู้ว่า
ครับ
ของเดิมกับของที่ผลิตขึ้นมาแล้วมันต้องปรับปรุงอะไรแล้วเขาก็แก้จนงานมันผ่านสนามแข่งได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ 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 ประสบการณ์มันจะสอนเรา
สอน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เราครับฝ่าเรามันจะสอนเราก็หมดไปเยอะ
เยอะ
กว่าจะสำเร็จนี่2 ปีกว่านะพี่
ไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ใช่ง่ายนะครับ
อย่างเนี้ยเอาไม่ต้องมากพี่ไอ้อย่างซาอุดีเนี่ยผมรู้แล้วว่า มันต้องใช้ของ เพียงคงอย่างเดียว
ฮะ
เพราะมันหาของยาก
อ่า
ยาก
แต่ตอนนี้พี่ไอ้สั่งมาขนาดนี้เพื่อจะเอาใจขาซาอุดีตอนนี้
อ่า
นิสัน
เล่นไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้อง VX
ใช่เล่นไปเลย
เล่นแม่งไปเลยซาอุดีก็เล่นได้หนึ่งประหยัดตังค์ด้วย
อ่า ใช่ครับ
อะไรมีเป็นคลังแสงเพื่อนๆไม่ต้องกลัวแล้วจะยิ่งไม่ใช่สายบู๊นะสายขับท่องเที่ยวทั่วไปลุยบ้างอะไรเงี้ย จบ
ยาวๆพี่
ยาวๆเลยครับ โอเคครับก็มีหลากหลายเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นพี่ เยอะอ่ะนี่ดูอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ยจริงๆมาเยอะนี่กระโหลกก็มีนะ ใช่ไหมพี่ไอ้กระโหลกป่ะกระโหลกเพานะ
กะโหลก ดุมมีครบคือประกอบได้คานชุดหนึ่งเลยครับ
อ๋อ
ไม่มีเสื้อเพลาอย่างเดียว
ไม่มีเสื้อผ้าอย่างเดียวเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวพี่กบลงไปนี่ไม่ต้องมาหาแล้วนะ add ไลน์เข้ามาถามรายละเอียดได้เลยครับไม่ต้องไปหาวุ่นวายเนี่ยครับเป็นคลังแสงเพื่อนสิ่งที่หายากที่นี่เขามีหมดนะครับ
พวกเพลาวีโก้รีโวนี่สนามแข่งนะพี่
มีเหมือนกัน
แข่งปีกนกนะนี่เขาไปสั่งไปใช้ในสนามแข่ง
อ๋อ อันนี้ของ
พวกอะไรเนี่ยครับ
พวกฮอสพวกอะไรใช้กัน
ของพี่ไอ้ก็มีใช่ไหม
มีครับ
เนี่ยครับ
ก็ขายอยู่ได้อยู่
พี่ไอ้ผมขอดูหน่อยพี่ อยากให้เพื่อนๆดูด้วยว่ารีโว ไอสิ่งที่แบบ เพื่อนๆหายากเนี่ยที่นี่เขามีนะครับ
ไม่ต้องไปหาแล้วของเก่า
ไม่ต้องไปหาแล้วครับซื้อของใหม่เลยเพราะว่า
ทนกว่าเยอะ
จะไปซื้อของเก่าเพื่ออะไรอ่ะมันเมื่อมีใหม่ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เพื่อนๆเนี่ย พี่ไอซ์เขาสั่งมานะครับ สั่งนี่สั่งผลิตนะเพื่อนๆนะไม่ได้ว่า
แกนตรงนี้จะโตกว่า
โอ้ใหญ่มากเลยอะ
ใช่ผมก็เลยทำแกนโต
ธรรมดาจะเล็กกว่า
ใช่ใช่
ตรงนี้จะแกนโตครับ
อันนี้ของอะไรพี่รีโว่
รีโวไอวีโก้ครับ
วีโก้อ๋อเอาอีกหน่อยผมขาดผมจะได้มา แต่คงไม่ขาดหรอกเขาไม่กล้ายัด
นะฮะ
อันนี้รีโว่เนาะ
รีโวครับผม เหมือนกันแต่หัวเล็กหัวใหญ่ไม่เท่ากัน
โอเคครับก็ มีให้เลือกเพียบอ่ะมาช็อปเลยเอาตะกร้ามาช็อปได้เลยเพื่อนๆ ขาออฟโรดนะ
กระ
มียันซูซูกิอ่ะ
ปุก power ยังใหม่เลยพี่
ขอดู
<laughs>
พี่ไอ้ก็เอาใจขาออฟโรดจริงๆเลยเว้ยไอ้สิ่งที่มันจะต้องใช้มือสองเอามาซื้อของใหม่ซะดีกว่า
เนี่ยเฟือง
นี่เฟืองนี่ แต้มเปิดดูหน่อย737เว้ย เฟืองมีเบอร์อะไรมั้งพี่แต้ไอพี่ไอ้ ถ้าเป็น VX
VX 737 839 941 937 1043
อ๋อ937ก็มีเหรอ
1141มีทุกเบอร์ครับ
โอ้ยยอด นี่อะไร ซาวารี VX อันนี้ VX นะครับ แล้วก็ซาวารีก็มีนี่พี่ไอ้
ซาฟารีมีเบอร์เดียวพี่
เบอร์839
839
แต่หลักๆเราก็คงจะ839แล้วมั้ง
ใช่ครับ
นี่กระปุกใหม่
นี่กระปุกใหม่
นี่คือ VX เหรอพี่
VX ครับ
ยอด
หายากดีนะ
หายากนะผลิตเองแม่งเลยสั่งเข้ามาแม่งเลย
เก่าประสบการณ์ช่างแต้มก็เปลี่ยนหลายลูกเหมือนกันมันรั่วเยอะ
เก่านี่ตัวรั่วเลยอ่ะ
ใช่ครับ
รั่วมันว่าหนักๆเบาๆหนักๆเบาๆ
วือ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 
แพงกว่านิดนึงจบ ไม่ต้องเปลืองค่าแรง
ตัวนี้เท่าไหร่พี่ลูกเท่าไหร่ ยกเปลี่ยนเงี้ย
11,500
11,500
ของเก่าตอนนี้รุ่ง 7-8 พันละ
ใช่แล้วก็เพื่อนๆได้ของใหม่นะครับบอกเลยรับประกันด้วยมีประกันยังไงพี่ กรณี
ประกันถ้ารถไม่แข่ง ปีหนึ่ง
สุดยอดคุ้ม เพื่อน
รถบ้านธรรมดาปีหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเราไปเชียงกงมันก็เจอดีก็ดีอ่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะมีปัญหาที่ว่าแหละ ปัญหาที่รั่วนะครับที่เจอบ่อยๆก็รั่ว
รั่ว
แล้วก็แก้ซ่อมก็ไม่จบด้วย ส่วนใหญ่ยกเปลี่ยน
ใช่ครับ
นี่มาจัดตัวนี้ทีเดียวจบเพื่อนๆ ตูน VX ดูไว้นะเอาไปใส่รถออฟโรดแปลงเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ใช้กระปุกเนี่ยเล่นของไม้ไปเลย
ฮะ
อันนี้ก็มีนะพี่
มี
เฟืองในหมู
เรือหมู
อ๋อตรงนี้จะเป็นชุดเฟืองใช่ไหมพี่
80 ชุดเฟืองหมดแล้วครับ
เพื่อนๆ พี่กบบอกเลยจบ มานะครับมาสั่งดูนะครับเราไม่ต้อง คือถ้าใครอยากได้ของใหม่มาดูหรือหาของยากมาดู
โทร ได้โทรมาเช็คก็ได้พี่
นะครับโทรมาเช็คได้นะครับ
ครับ
มีอะไรไหมพี่ ฝั่งนู้นก็เป็น ตลอดยอยแปดทงแปดทิศแล้วก็ตลาดทั่วไปเนาะ ยอยอย่างเพื่อนๆจะเอายอยไปใส่นี่นะครับไปแปลงใส่ออฟโรดอะไรในแปดทิศเนี่ยเขาก็มีนะครับ เป็นกุลุตกุลุตเลยเลือกให้เพียบนะครับอันนี้เป็นเพลาอะไรพี่
80แกนใหญ่ครับตัวนี้
เดี๋ยวผมงงพี่แต้มไอยพี่ไอ้80แกนใหญ่กับเล็กคือ
เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลย
ดูหน่อยพี่ดูหน่อย
พี่โน
เดี๋ยวบอก
เอาแกนใหญ่แกนเล็กออกมาให้ดูหน่อย VX
ขนาดเราเล่นออฟโรดเองนะยังงงเลยนะแต้ม ไอ้แกนเล็กกันใหญ่ไหนวะเราไม่รู้นะนี่บอกตรงไม่รู้คิดว่ามันเท่ากัน เหรอ
เพื่อนพาไปดูโช้คหน่อย
อ้าว นี่นำเหนือครับนำเหนือ พี่ไอ้นำเข้ามาเองนะครับซึ่งเป็นตัวแทนนำเข้านะพี่ไอ้
ครับ ใช่ตัวนี้
เดี๋ยวให้แต้มอธิบายให้ดูนะครับ สวยมาก
ก็จะ
บ้านเรายังไม่มีใช่ไหมต้องมาซื้อที่นี่เดียวใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
สุดครับสุดครับบอกเลย มาที่นี่สุด มียันโชกกับเพื่อนๆ แล้วต้องบอกว่าตรงนี้นะครับในสนามแข่งนี่ผ่านมาแล้วนะ
ผ่านมาแล้วครับ
ผ่านมาแล้วครับแล้วก็เป็นการตอบโจทย์ที่ work มาก ถ้าใครมีงบพี่กบแนะนำจบที่ชุดนี้นะครับ
ครับ
แล้วจะลืมโช้คที่เราใส่อยู่
สายเสยดู
นะครับ งานนะครับแล้วก็แกนเกินนะครับ
ครับ
แล้วก็แต้มเขาใส่ออฟโรดไปหลายคันแล้วนะครับ
ครับคันล่าสุดดีแม็กก็ใช้อยู่
ลูกค้า happy หมด ใช่ไหม
ครับ
นะครับแล้วก็สวยด้วยเพื่อนๆที่สำคัญมันสวยด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้จะถูกกว่าตัวที่เมื่อกี้
พี่แอบถามนะไม่ไอรู้ชุดเท่าไหร่
ก็ 32,000
คู่ละ
สี่ต้น
4 ต้น 32,000เฮ้ยจริงป่ะ
ครับ
มันถูกงี้วะ ถูกมากนะแต้ม 32,000อ่ะ
ถูกครับ ครับ
โอ้โหลูกยิ่งกูใส่ตั้งนานกูก็คิดว่าแพง
มันก็ยี่ห้อเดียวกับตัวที่ธรรมดาที่ใส่ฟอร์จูเนอร์เราอะ
แต่ถูกกว่าตัวนู้นถูกกว่าไอ้นี่มันอะไรนะแบรนด์อะไรนะ
ตัวนู้น Driving Hawk
Driving Hawk
ใช่
ถูกกว่าตัวที่มันรูเมื่อกี้ป่ะ
ถูกกว่าครับ
ถูกกว่าเยอะไหม
ตัวนู้น 55,000
อ๋อ
ตัวนู้นแกน22มี rebound ตัวนี้มันไม่มี rebound
ไม่มี rebound
ครับมี rebound ในตัว
แต่ก็เป็นทางเลือกไง
ทางเรื่องหนึ่ง
ลูกค้าที่ต้องการงบไม่สูงมาก
ก็ จะเท่า
ก็จัดตัวนี้
กับเมืองไทยตอนนี้ราคาเท่ากับเมืองไทยที่ใช้กันอยู่
คุณภาพ รถวีโก้ฟอร์จูเนอร์อะไรมีไหม
ก็มีเป็นพวกนี้
อ๋อ
เป็นปรับระดับ
มีครับแท้งมีแต่ยัง
แต่ยังไม่ได้เอาเข้า
แต่ง่ายๆถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้
สั่งได้
สั่งได้
pre-order มา
เจอได้
เป็นเพื่อนดูนะครับ
ตัวนี้มี
30,000เท่าไหร่นะพี่ไอ้เอาโทษที 32,000ยังเหรอ
32,000ครับ ครับ
จริงป่ะ เฮ้ยขายได้ไง 32,000
นี่ฮะนี่จะเป็นข้างหน้า
32,000นี่เหรอวะ
ครบ
ถูกมาก พี่ใช้คำว่าถูกมากกับงานที่มองนะครับถูกมากเพื่อนๆ 32,000 นะครับ
ครับ งานสวย
สวยเลยแหละไม่ใช่สวย
ครับ
อันนี้คู่หน้าชกหน้า
ครับนี่คู่หลัง
เดี๋ยวรอพี่กบเก็บเงินก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูแกนของที่ว่ามันเล็กมันใหญ่ยังไง VX นะครับอันนี้เป็นความรู้แล้วพี่กบก็ไม่รู้โอ้แต่มันใหญ่มากพี่ อันนี้คือตัวใหญ่ใช่ไหม
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กตรงนี้มันจะทอดครับ
อ๋อ
ประมาณ31 มิล
แบบนะพี่
ครับ
อ๋อ โอเค
นี่ตัวใหญ่
แล้วก็เป็นแกนใหญ่พี่
3 ถึง 3
2 มิล
อืม
2 มิลแกนเพลานี่มีผลนะ
ผลเยอะแล้วพี่
2 มิลรอบตัวนะครับ
น้ำมองด้วยตาเปล่าคือ2 มิลก็มองรู้ว่านี่ใหญ่กว่า
ดูตรงนี้ครับตรงนี้ใหญ่ไอ้ตรงนี้เฟืองเยอะกว่า
เพื่อนๆดู เนี่ย
นะ
ใช่ใช่ใช่ยาวกว่าด้วย
ครับ นี่แหละ
เดี๋ยว อธิบายน้ำก่อนว่าเล็กใหญ่เราดูยังไงจากตัวเฟืองของตัวเพลามาเนี่ยเราดูยังไงแต้ม หรือว่ามันไม่สามารถดูได้
มัน เอางี้ดีกว่ามันมีอยู่ที่เดียวอ่ะตอนนี้ที่ทำอ่ะ
คือที่นี่
ที่นี่ที่เดียวที่ว่าทำใหญ่
แล้ว ถามเป็นความรู้นะ
ครับ
ถ้าเฟืองมันใหญ่แล้ว แต่ตรงนี้จะไซส์เท่ากันถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่นี้จะใหญ่
นี่ใหญ่
เข้าใจแล้ว ทำเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น
แข็งแรง
เพราะตัวปัญหาคือตัวนี้
ใช่เพราะขาดนี้ขาดคอนี่ขาดนี่
ชุดนี้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เรียนแบบแบรนด์ดังต่างประเทศครับ
เฮ้ยอย่าบอกว่าเล่นแบบพี่เราคล้ายๆ
คล้ายๆ แต่ราคาต่าง
ต่างกันลิบลับ
กันครับ ราคาต่างกัน
เอาง่ายๆดีกว่าสายเที่ยวหนัก นะสายแข่งจัดตัวนี้ไป
จบ
จบเลยครับ
จบ
เพราะว่าประสบการณ์เขาผ่านมาแล้วครับ
จบครับ
นี่ทั้งกระโดดทั้งบินทั้งกระแทกนะครับเอาอยู่
ผม ตัวนี้ผมยังมีขาดที่ผมใส่นะ ก็ยังมีขาดใส่ตั้งแต่เริ่มเลยแรกๆเลยครับขาดไปชุดหนึ่ง ขาดตรงนี้
แต่ตัวที่แต้มแต่แรกเขายังไม่ได้ปรับปรุงนี่
ยังครับ
ตอนนี้เขาปรับปรุงแล้วนะ
เนี่ยตัวเนี้ยปรับปรุงแล้วตอนนั้นตัวเริ่มต้นที่
สมัยก่อน
ทดลองเลย
ที่ทดลอง
คือ เฮ้ยลองดูผมยังไม่กล้าใส่เลยตอนแรกบอกตรงๆเฮ้ยจะดีเหรอวะ
นะเข้าใจแล้วทีแรกนะก็คิดว่าคาน VX อ่ะมันมีเพลาเล็กใหญ่ไม่เท่ากันคือเอาตัวนี้เราโมแล้วกัน
โม
ปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่ 2 มิลใหญ่2 มิล
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตะกร้อนี่ไม่ค่อยแตก
น้อย
น้อยตะกร้อตัวเนี้ยนะ
ถ้าซัดจริงๆอ่ะ
แตกยากมากตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยของที่เนี้ย
ถ้า
ถ้าเกิดอุบิเหตุจริงๆนะ
เดิม
ใช่
ไม่เป็นไรเลย
ๆแต่ ถ้าไม่ไปใส่แบบล็อกแล้วไปหักแรงๆไม่แตกหรอก
เนี่ยของ ใช่
ส่วนมากที่แตกอ่ะมีสองเคสก็คือเชือกพันล้อ
ส่วนมากไอ้นี่ไป
กับล็อกแบบแล้ววินขึ้นไปแล้วแบบ
จังหวะไม่ได้
จังหวะไม่ได้ รีบเกิน
อันนี้ก็ต้องรับสภาพ
โหนี่ ได้ความรู้นี่น้าไม่รู้นะ แต่ใจน้าก็คิดว่าแม่งเท่ากันแต่คือจริงๆมันเท่ากันแหละแต่เราปรับแต่ง modify เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
ก็ แอบถามราคาพี่ตัวนี้ คู่ละ
คู่ละ18,000
แต่จบนะ
จบ
18,000คุณจ่ายคุณใช้ยาวเลยนะ
เดี๋ยวมีราคาโปรโมชั่นให้ครับ
ยังมีใช่ไหมพี่
ยังมี
จากนักกบนะ
อ้าวโอเคเอาว่ามา
จากระบบ
ต้องโทรมาจากนักกบเท่านั้นนะ5 ชุด
5 ชุด
15,000 บาท
อุ้ย 3,000 กว่าบาทเลยนะ
ใช่เลย5 ชุดเท่านั้น
เอาเว้ย
แล้วมีแบบรับประกัน
ยังไง
รับประกัน1 ปี
รับประกัน1 ปี 30,000 บาท
30,000 บาท คุณจะขาดทุกกรณี
คุณจะขับยังไงก็ได้ ให้มันบ้าหรืออะไรก็ได้
บ้าพลังมึงบ้ายัดไปเลย
บ้าพลังยัดไปเลย
เปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้ฟรีทุกอย่างเคลมให้หมด
ขาดเปลี่ยน 1 ปีนะครับเถอะ
1ปีภายใน 1ปี
30,000 บาทใช่ไหม
30,000 บาท
คุณจ่ายเอาประกันคุณเพิ่มให้ผมหน่อย คุณประหยัด
30,000 บาท
ภายใน
30,000 บาท
1 ปี
1 ปี
ภายใน1 ปีคุณจะไปยัดอะไรของคุณแล้วคุณจะไปกระโดดกัน ถ้ามันขาดผมเปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยนโทรมาเลยส่งรูปมาเลย
ครับ ส่งรูปมาเลย
สุดยอด
เดี๋ยวผมจัดการให้
สุดยอดครับเพื่อนๆนะครับ
สินค้าพร้อมส่ง
เพราะมีคนที่ใช้อยู่ ที่ว่าประกัน
มีใช่ไหม
มีครับ
อยากลองของ
อยากลองของ
สรุปแม่งไม่พัง
ไม่ขาด
ไม่ได้แดกผมหรอก
เอาขาดไปรอบนึงขาดไปรอบนึง
ไม่พังเจ้าของก็สบายไปกูไม่ตั้งแต่
ขาดไปรอบนึงชนต้นไม้คานคด
โอ้ยอย่างนั้นมันก็ไม่รอดแล้ว
คานคด
แต่เราก็เคลมให้พี่
เคลมให้ครับให้คานคดให้คานบิดรถคว่ำอะไรเคลมให้เขาเคลมให้หมด
แต่ต้องบอกนะ พี่ชอบพี่ไอซ์อย่างพี่ไอซ์เข้าใจถึงนะครับ
ครับ
คือเป็นคนคุยง่ายนะครับแล้วก็อย่างของเนี่ยมีการันตีแน่นอนแล้วนะครับอย่างเพื่อนๆจ่าย
ครับ
30,000 ทุ่มทุนกับมันหน่อยแต่มันก็คุ้มนะครับ
คุ้มครับ
อย่างน้อย พูดถึงขาเล่นหนักนะอย่างน้อย
รถแข่งอ่ะผมว่ายังไงก็คุ้ม
อย่างน้อยคุณก็ขาดเลยเขาก็เปลี่ยนให้คุณได้ไอ้ 1 ปีโทษที1
1 ปี 1 ปีนี่
ปีนะเดี๋ยว3 ปีเดี๋ยวจะ1 ปีเนี่ยเขาเปลี่ยนให้คุณนะครับถือว่า
เอาง่ายๆงานแข่งปีหนึ่งไม่ใช่น้อยนะ
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยถ้าไปซื้อธรรมดามันหลายคู่ละ
หลายคู่
รวมเป็นเงินหลายตังค์นะซื้ออย่างนี้แม่งจบ
ใช่ 18,000 18,000 18,000 18,000 สามรอบเท่าไหร่ละ
ก็คิดเป็นเงินไปดิ คุ้มโยน 30,000 จบฟ้า
จบว่าเขาเปลี่ยนให้ตลอดครับปีหนึ่ง30,000คุณก็ยังได้ของ
นี่10 เซียนใกล้ถึงแล้วนะ
10 เซนก็ถึงแล้ว
นี่เตรียมรับออเดอร์ได้ผมดูแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เตรียมรับได้เลยนะ
สั่งมาตึมเลย <laughs> ของต้องมี
เราต้องมี
ดีก็ไปเปลี่ยน18,000 18,000
แต่ต้องมาจากนะกบนะ
เอานี่
ต้องมาจากช่องนะ
มาจากช่องกบดำนะครับพี่ไอซ์เขาบอกแล้วจาก
5 ชุด
18,500ใช่ไหมพี่
18,000
18,000เหลือ
18,000
15,000 ลดไปเลย
เหลือ 15,000ลดไปเลย
3,000 บาท
3,000 บาทนะครับมาจากพี่กบนะบอก
ครับผม
ครับ
มาจากกบดำต้องบอกมาจากกบดำนะไม่งั้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆ
ครับ
3,000 โอ้โหไอ้เหี้ยรีบจองเลยเพื่อนพี่กบมาคุ้มว่ะ คุ้มเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้
5 ชุดสุด5 ชุดเท่านั้นนะ
เอา5 ชุดนะ
5ชุด
5 คน
15,000 5 ชุดมาจากพี่กบนะครับชุดแกนใหญ่นะพี่
แกนใหญ่เลยให้แกนใหญ่
อ้าวแกนใหญ่ด้วย
พี่ดูเลยว่าแกนใหญ่เนี่ย Super Axle
นะครับนี่ดูทางโน้นจะไม่มี
จะไม่มี
ไม่มีครับผม
โอเคนะครับ5 ชุดใครมาจากพี่กบนะครับ มารับไปเลย 15,000 จาก 18,000นะครับ5
15,000
คน5 ชุด
5 ชุด
โอเคสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้เยอะทั้งแต้มและพี่ไอซ์ขอบคุณพี่ไอซ์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณแต้มมาก
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ไอซ์ฝากเบอร์ติดต่อช่องทางลูกค้ากรณีเพื่อนๆจะอยากจะสอบถามรายละเอียดยังไงพี่
085
ครับ
994 6935
994 085 994
6935
6935นะครับเพจ
เพจ
สันติ
ก็ ST สันติอะไหล่ยนต์
โอเคนะครับ
ถ้า โทรมาหาช่างแต้มก็
ได้เหมือนกันเนาะ เบอร์แต้มเอาจริงแต้มเบอร์อะไร
081ครับ 657 3828ครับ
ครับ ครับ
ช่างแต้ม
ช่างแต้มเนาะ
ครับผม
จะสั่งอะไรก็ได้
ได้เลย
โอเคครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะ5คู่5ชุดนะครับ5ชุดสำหรับ ใครที่บอกมาจากพี่กบเนี่ยนี่แกนใหญ่นะ
แกนใหญ่แกนใหญ่
จาก 15,000 นะครับ 18,000 เหลือ
จาก
15,000 นะครับ
ครับ
รีบๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ไอ้นะครับขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับสนใจก็ติดต่อดูแล้วก็5คู่นะครับ5ชุด5ชุด 15,000เว้ยจาก 18,000 ให้ไวโอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ เอาเว้ยนี่แกนใหญ่นะเว้ยเฮ้ย นี่ แม่งใหญ่ใหญ่กว่าเจียวใหญ่กว่าเจียวทั้งแต้มอีก
ผมใส่ไม่เคยขาดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้พี่มองก็ไม่น่าจะขาดอะแต้มน้ำมองก็ไม่น่าจะขาด แล้วดูดิ
2 มิลเป็นผลนะรอบวงนะ
แล้วก็ไม่ได้แพงมากครับเพื่อนๆจัดมึงเชื่อพี่กบจัดเลย
รถแข่งเอาไปใช้เยอะมากตอนนี้ที่เขาใช้พวก